ช่วงของการจำศีลขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ
เอ๊ะนี่มันตัวอะไรเนี่ย อุ้ยเสด็จแม่เราเป็นยักษ์ ตายแล้วต้องไปบอกเสด็จพ่อก่อน เสด็จพ่อ เสด็จพ่อจ๋า ไหนแล้วอะ เสด็จพ่อ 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 เสด็จพ่อเสด็จแม่เราเป็นยักษ์อะ
จริงเหรอ
จริง เราต้องหาใช่เราต้องหาตัวช่วยก่อนเสด็จพ่อ แป๊บนึง หาก่อน เฮ้ยเสด็จพ่อ เสด็จพ่อ หนูเห็นแล้ว แล้ว พ่อนั่นตัวอะไรอ่ะ แมว เสด็จพ่อ เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ โอ้เสด็จพ่อ พ่อ พ่อ นี่มันตะไคร่หรือเปล่าพ่อ ใช่ ตะไคร่แน่พ่อเสด็จพ่อ
พี่พาย พายค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก พี่พาย น้องมีวิธีการจะช่วยพี่ค่ะ นะคะ ให้หนีจากนางยักษ์เดี๋ยวพี่พายขี่หลังน้องมาเลยนะคะ ทานค่ะพี่พายค่ะ ได้
ไปพ่อ